คนจีนขับรถเที่ยวลาว ตะลึงเมื่อเห็นสภาพถนนในลาว นักท่องเที่ยวชาวจีนรีวิวถนนลาว เมื่อได้เดินทางขับรถเที่ยวในประเทศลาว ด้วยความคาดหวังที่จะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่งดงาม และวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตะลึง และไม่คาดฝันมาก่อน คือสภาพถนนที่เต็มไปด้วยการเป็นหลุมเป็นบ่อ ไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเพียงพอ เส้นทางที่ควรจะเป็นสะพานเชื่อมโยง ระหว่างเมืองใหญ่และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ กลับกลายเป็นอุปสรรคในการเดินทางทำให้นักท่องเที่ยวต้องเผชิญกับการเดินทางที่ยากลำบาก และยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอีกด้วย สิ่งที่น่าตั้งคำถามทำไมประเทศลาวที่มีทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะแร่ธาตุที่มีมูลค่ามหาศาล เช่นแร่ทองคำแร่ถ่านหินและไฟฟ้าพลังน้ำ แต่ทำไมถึงไม่สามารถนำเอาทรัพยากรเหล่านี้ มาพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าขึ้นได้ เมื่อเทียบเท่ากับประเทศเพื่อนบ้านอื่น ๆ ในภูมิภาค ทรัพยากรที่มีอยู่นั้น หากได้รับการจัดการและใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพ คงสามารถนำมาพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐาน รวมถึงถนนหนทางให้สะดวกสบาย และปลอดภัยต่อการเดินทางของประชาชนได้มากยิ่งขึ้น ประเทศลาวเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจ เพราะธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ยังมีมาก สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ได้ไม่น้อยไปกว่าประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคนี้ ครับวันนี้มาฟังมุมมองชาวเน็ตจีนมองลาวกันต่อครับ ว่าพวกเขามีมุมมองอะไรกันบ้าง เกี่ยวกับถนนในลาว เมื่อวานแอดเห็นคลิปสาวลาวรีวิวถนนในลาว โดนคนลาวด้วยกันเองเข้ามาต่อว่าไม่พอใจเป็นอย่างมา วันนี้แอดเอามุมมองที่คนจีนเขาพูดถึงถนนลาวมาเล่าให้ฟังกัน ดูว่าคนลาวจะยอมรับความเป็นจริงนั้นได้ไหม ครับช่องนี้นำเสนอมุมมองสองด้านเสมอ มีทั้งด้านบวกด้านลบมีครบทุกมุมมอง ฟังและวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองครับ มุมมองชาวเน็ตจีนท่านแรกครับ
ลาวเป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยม ที่คุณต้องไปเยี่ยมชม จากมณฑลสานซี
มุมมองท่านต่อมาครับ
การตรวจสอบและความปลอดภัยในลาวปัจจุบันอ่อนแอมาก สามเหลี่ยมทองคำเป็นพื้นที่อันตรายที่สุดของประเทศลาว จากมณฑลเจียงซู
มุมมองท่านต่อไปครับ
ตอนที่ฉันไปที่นั่นเมื่อปีที่แล้ว ถนนระหว่างประตูแห่งชาติทั้งสองยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง จากตอนนั้นมาถึงตอนนี้ก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่เช่นเดิม จากหูเป่ย
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ถ้าใครอยากไปต่างประเทศแบบเดินทางลำบาก แนะนำให้พากันไปเที่ยวลาว จากซานตง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
เมื่อได้เห็นถนนในต่างประเทศ ฉันถึงจะเข้าใจจริงๆว่าประเทศเราสวยงามมากแค่ไหน จากฉงชิ่ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ในปี 2019 ธุรกิจของฉันล้มเหลวในลาว และฉันขับรถกลับจีนพร้อมเพื่อนๆ จากเวียงจันทร์ประเทศลาวเป็นเวลา 3 วัน 2 คืน ผ่านเวียงจันทร์วังเวียงหลวงพระบางบอเตน และท่าเรือโมฮันไปยัง 12 ปันนา ภูเขาทอดยาวตลอดทางและทิวทัศน์สวยงามมาก แต่สภาพถนนนั้นแย่มากๆ จากหูหนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
พื้นที่กลุ่มชาติพันธุ์แม้วในประเทศลาว ไม่ได้รับการพัฒนาใดๆ ยังเป็นพื้นที่ยากจนถนนหนทางเข้าหมู่บ้านลำบากมาก จากเจ้อเจียง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันถูกเจ้าหน้าที่ลาวแบล็กเมย์ที่ด่านเก่าแห่งนี้ เสียเงินไป 1,000 หยวน จากซานตง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
จริงหรือไม่ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษลาว เป็นโรงงานที่ชาวจีนเปิด เพื่อแปรรูปสินค้าแล้วนำเข้ากลับมาขายในประเทศ จากเฮยหลงเจียง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
เที่ยวที่ประเทศลาวมีโปรแกรมอะไรน่าสนใจบ้าง จากกวางสี
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
เที่ยวลาวค่อนข้างสนุก ในโรงแรมลาวในบาลาวมีสาวสวยมากมายให้เลือกชม จากเหอหนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ชายชาวจีนไปมีเมียในลาวเยอะมาก จากกวางสี
มุมมองท่านต่อไปครับ
จีนมีแผนกำลังสร้างโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ ใกล้ท่าเรือชายแดนในลาว จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ประเทศด้อยพัฒนาเช่นนี้จะปกป้องประเทศของตนได้อย่างไร จากเจียงซี
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ผมรู้สึกว่าไปประเทศลาว เหมือนเพิ่มความทุกข์ยากให้กับตัวเอง จากอันหุย
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ถนนที่ริมรั้วชายแดนจีน ในพื้นที่ห่างไกลยังดีกว่านี้มาก จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
คล้ายถนนในบ้านเกิดของฉัน ในช่วงทศวรรษ 1980 มันเป็นแบบนี้ จากกวางสี
มุมมองท่านต่อไปครับ
ค่อนข้างสดชื่น เมื่อได้เห็นถนนในลาว จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
พวกคุณจงภูมิใจเถิดทั้งหมดในประเทศนี้ ได้รับการช่วยเหลือจากประเทศจีนของเราทั้งนั้น จากเสฉวน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
หน่วยของจีนร่วมในการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 13 ได้มีส่วนร่วมในการก่อสร้างของทางรถไฟจีนลาว จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ลาวเริ่มปรับปรุงและสร้างถนนเมื่อ 10 ปีที่แล้ว และตอนนี้ก็กำลังสร้างถนนอยู่เช่นเดิม จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ชื่นชมการอนุรักษ์ถนนแบบโบราณของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจริงๆ จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ประเทศล่างจะเอาเงินมาจากไหน สร้างถนนด้วยตนเองไม่ได้แน่นอน จากอันหุย
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ถนนนี้มันแย่ยิ่งกว่าถนนในจีนตอนสมัยฉันยังเป็นเด็ก จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ครั้งแรกที่ผมเดินทางไปทำธุรกิจในลาวช่วงปี 1991 ถนนในสมัยนั้นยังดีกว่าตอนนี้ จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ประเทศในเอเชียใต้เหล่านั้นไม่มีความปลอดภัย จากซานตง
มุมมองท่านต่อมาครับ
ตำรวจจราจรลาวชอบขอเงินระหว่างทาง จากเวียดนาม
มุมมองท่านต่อไปครับ
ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน ทางโน้นวุ่นวายมากระวังกันด้วยเมื่อเดินทางไปเอเชียใต้ จากมณฑลเจียงซู
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ถนนที่ทำให้เรามองเห็นช่องว่าง มาตุภูมิของเราแข็งแกร่งมากจริงๆ จากซานตง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ถนนหลายสายในลาวเต็มไปด้วยดินโคลน จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
คุณรู้หรือไม่รถบรรทุกที่ใช้ทั้งหมดในประเทศลาว ทั้งหมดเป็นรถที่ผลิตในจีน จากเหอเป่ย
มุมมองท่านต่อมาครับ
นี่คือทางถนนในลาวใช่ไหม นึกว่าถนนบนภูเขา จากเจ้อเจียง
มุมมองท่านต่อไปครับ
เมื่อเราเดินทางไปลาวช่วงดูใบไม้ผลิ เราทุกคนจะถูกฝุ่นปกคลุมไปหมดทั้งตัว จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ดูยินทำให้ฉันเห็นโลกได้ทั้งใบ จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
แบบนี้เรียกว่าถนนด้วยเหรอ จากเหอเป่ย
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
มาที่นี่จะเดินทางยากลำบากอย่างที่ตำนานเคยว่าไว้ ผ่านมากี่ปีแล้วถนนหนทางก็ยังเป็นแบบเดิม จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ถนนที่ลาวเสียวสุดๆ เคยผ่านไปมาแล้วน่ากลัวมาก ช่วงฝนตกและเป็นโคลน ช่วงฤดูร้อนมีหมอกฝุ่นหนาตึบมองไม่เห็นเส้นทาง จากเสฉวน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ถนนในลาวเปรียบได้กับถนนในเอกวาดอร์ จากชานซี
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ทางหลวงในลาว มีความคล้ายคลึงกับถนนในมณฑลชนบทในประเทศของฉัน จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
นี่แย่กว่าถนนในชนบทของเราอีก จากหูหนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันรู้สึกว่าตอนนี้ต้นไม้ที่ประเทศลาวนั้นลดน้อยลงมาก วิวทัศน์ไม่สวยงามเหมือนเมื่อก่อน จากอันหุย
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
นี่เรียกว่าถนนชมวิว ไว้ดึงดูดนักท่องเที่ยว น้ำตาจะไหล จากเวียดนาม
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ชายแดนติดกับจีน ฉันเห็นป้ายริมทางเป็นภาษาจีนทั้งนั้น ต่อมามีการเติมภาษาลาวและภาษาต่างประเทศ จากฉงชิ่ง
ความคิดเห็นท่านสุดท้ายครับ
ถนนที่มียางมะตอยแต่ก็เต็มไปด้วยหลุมบ่อน้ำ จากอันหุย